คำเตือน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมคลิปนี้ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง 18 ปี ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
รุ่นชาวสล็อตทุกคนเนี่ยมาวันนี้พบกับช่องไทยเดลอนอีกครั้งนะมาอยู่ที่เกมไก่ชนหน้าผมไป หมุนแรกยังไง ทุนมีอยู่เกือบพันนะมีอยู่992นะเบ็ด4 บาทยังไง ไป วันนี้เรามาล่อนกันที่ไก่ชนนะค่ายไก่แล้วนี่มาที่ค่ายไก่ครับผม ฟรีจะเป็นไป10นะ ไป โอ้โห โอ้ โอ้โห กุ๊ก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  ยอดไปเลย ต้องเรียกนะต้องเรียกนะ อย่าลืมนะใครชอบกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปต่อๆไปฮะ กดแล้วอย่ากดซ้ำนะกดแล้วอย่ากดซ้ำ มา กดไม่จำก็กดอีกทีกันนะ ยอมนะอย่ากดซ้ำนะกดสักครั้งเดียวพอนะ ไปครั้งแรกก็426นะ super mega win ยังไง10ไม้ก็10มา เช็คเคไหลวะ มันไหลวะไก่ชนค่ายนี้ไหลวะ ถ้าไม่แตกอย่าจับเชือกต้มนะถ้าไม่แตกจับเชือกต้มเลย448เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ไป bet 4 บาทนะวันนี้พามาล่อนกันที่ค่ายไก่นะฮะวันนี้พามาล่อนที่ค่ายไก่ชน ไปครับผม ไหลไป big win นะรอบนี้ big win นะ โอ้โห mega win มาอีกแล้ว โอ้โห super mega win สุดยอดไปเลยนะค่ายไก่ค่ายนี้สุดยอดไปเลยนะ สุดๆเลยค่ายไก่ค่ายนี้สุดๆเลยแนะนำนะแนะนำเลยนะลิงก์ใต้คลิปเลย ลิงก์ใต้คลิปเลย ไปครับผม หมุนฟรี10 bet ขยับ bet ไปที่12นะ พอได้แล้วขยับเลยไปที่เล็กๆน้อยๆนะ เป็นศูนย์ลับจากไทเดลอนนะผม ไป ยังไง big win มา super mega เปล่า mega win ยังไง ยังไง super mega win โอ้โห สุดยอดนะฮะสุดยอดนะ หรือใครชอบกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปต่อไปนะฮะไป ยังไง scatter มา ฟรีในฟรีเปล่า ฟรีในฟรีเปล่า scatter มาโอ้โห เอาเรื่องมาเฮ้ย เอาเรื่องนะเจอฟรีในฟรีนะฮะ ไป ขออีกดอก เจ็ดเค ขอทานอภัยนะเรื่องที่เฮียมันก็จะสบายนะ แต่ก็ยังมาตัดคลิปให้ทุกคนดูนะเพื่อความบันเทิงกัน ยังไง scatter มา มาหรือเปล่าไม่มาว่ะเฮ้ย เอาเรื่องอยู่ หรือถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะฮะไป เคมาจีมากับไว้เปล่าไม่ใช่นะมันคนละเพลง โอ้โห ค่ายไก่ค่ายนี้ ไม่ทำให้เฮียผิดหวังจริงๆนะ ไม่ผิดเลยที่มาล่อนค่ายไก่ค่ายนี้นะไม่ผิดคิดไม่ผิดเลยนะ คิดไม่ผิดเลย ไป scatter มาอีกแล้ว โอ้โหไม่มานะ ยังไง ยังไง ไหลไป อีกนิด โอ้โห ขออีกนิดเจ็คเค มา ยังไง ยังไง ยังไงเชดเอาเลือกเชด แม่งมาเว้ย โห ยังไง super mega หรือเปล่า super mega หรือเปล่ามาเว้ยมันมาเว้ย อย่าลืมถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปต่อไปด้วย วันนี้เรามาล่องที่ค่ายไก่นะหาเดี๋ยวล่อนพามาล่องที่ค่ายไก่ ไป ไอ้แดงลูกพ่อ ลุย ยังไง หรือถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะฮะลิงก์ใต้คลิปเลยลิงก์ใต้คลิปเลย กดกระดิ่งทีเดียวพอแล้วกดกระดิ่งทีเดียวพอกด sub 2ทีนะบันไลนะครับผม ไป scatter มาขออีกช่อง ไม่มาอีกช่อง ยังไงไม่อีกช่องนึง ชิคเค มาหน่อย มาหน่อยไม่มาเว้ยเฮ้ย มันไม่มาเว้ย ไม่เป็นไรนะ เราได้กำไรมานะเดี๋ยวได้กำไรมานะรอบนี้มานะรอบนี้มา หรือถ้าใครชอบกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อคลิปต่อไปนะฮะไป ยังไงโอ้โห เต็มหน้าเลยโอ้โห สุดติ่งก็ติ่งแมว สำหรับ EP นี้ไม่มีว่าขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ EP หน้า EP หน้าไทยเดลอนจะพาเราที่ไหนกันมารอชมนะสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ